แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนั่นเอง เรียกได้ว่าวันนี้เราได้พบกับตัวจริงเสียงจริง เจ้าภาพจากอำเภอบ้านแพงครับสำหรับอำเภอบ้านแพงในวันนี้นะครับดังที่ผมได้นำเรียนไปครับ ด้านซ้ายมือคือองค์พระเจดีย์ไม่ใช่หนึ่งใน8พระธาตุประจำวันเกิดนะครับ แต่เป็นพระธาตุกองบุญข้าวกองพระเนาครับ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาของภูลังกา เรียกได้ว่าท่านใดเคยไปถ้ำนาคีนาคาแล้ว หากท่านฮึดสู้อีกสักนิดนะครับ เดินขึ้นไปที่ด้านบนยอดเขาภูลังกา ท่านจะพบกับศาสนสถานมากมาย รวมถึงพระธาตุองค์นี้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนั้นมีตัวอักษรไทยประดิษฐ์เป็นรูปเลขนะครับ อักษรไทย 72 ชิดติดกัน แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งกลมเกลียวของคนในชาติ เพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสสำคัญ 72 พรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยตราสัญลักษณ์นะครับ รวมถึงพระบรมสาทิสลักษณ์ ซึ่งในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงภาพวาด แต่มีความพิเศษของการเรียงร้อยนะครับตะเกียงจากน้ำมันที่จุดลุกโชติช่วงนะครับ ซึ่งเรือลำนี้ได้ล่องมาแล้วไม่น้อยกว่า 30 นาที แต่ดวงไฟยังสมบูรณ์สวยงาม นั่นเกิดจากศิลปินเรือไฟที่ได้คิดค้นไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับ แต่ยังรวมไปถึงนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มีการค้นคว้าคิดค้นทำอย่างไรให้เปลวไฟลุกติดนาน สวยงาม สู้กับสายลมเย็นลมหนาวที่กำลังจะเข้ามาในช่วงปลายฝนต้นหนาว รวมถึงด้านหน้านะครับของลำเรือเป็นการรวมกลุ่มของพระธาตุประจำวันเกิดในนครพนม อันมีพระธาตุพนมเป็นองค์ประธาน รวมถึงองค์พระยาศรีสัตนาคราช และเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้รับสัญญาณแล้วว่าการแสดงสุดพิเศษที่จะขับกล่อมบทเพลงไปพร้อมๆกับเรือไฟบ้านแพงที่กำลังผ่านหน้าทุกท่านไปนั้นพร้อมแล้วนะครับ หากทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดต่อไปที่มีชื่อว่าสัญญาอาฆาต
รอเรือต่อ กดจุด
ใช่ขนาดเรา น้ำนี่เพื่อนใกล้ขนาด
เชื่อว่าอยากจะโดน เขาไม่จุด ไม่เชื่อว่า
รถพวก
ไป